ที่ดินเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นและมั่งคั่ง Land for Better Life and Wealth กาญจนบุรี สิบ ไร่ กาญจนบุรี four acres ระเบียงเศรษฐกิจเหนือใต้ จีนคุงหมินไทยลาว สองพัน กิโลเมตร North-South Economic Corridor China คุงหมิน Thailand Laos สองพัน กิโลเมตร ระเบียงเศรษฐกิจตะวันตกตะวันออก เมียนมาไทย ลาว เวียดนาม หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ กิโลเมตร East-West Economic Corridor เมียนมาไทยแลนด์ลาว เวียดนาม หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ระเบียงเศรษฐกิจใต้ไทยกัมพูชาเวียดนาม หนึ่งพันสามสิบ กิโลเมตร Southern Economic Corridor Thailand Cambodia Vietnam หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ กิโลเมตร กาญจนบุรี สิบ ไร่ กาญจนบุรี four acres มอเตอร์เวย์บางใหญ่กาญจนบุรี สี่สิบแปด นาที มอเตอร์เวย์บางใหญ่กาญจนบุรี สี่สิบแปด minute ที่ดิน สิบ ไร่ Land four acre ที่ดิน สิบ ไร่ทางหลวง สามสองสาม ชลประทานห่างไป สามร้อย เมตร ด่านมอเตอร์เวย์ ห้า กิโลเมตร แม่น้ำแม่กลอง สองจุดห้า กิโลเมตร สถานีรถไฟ สี่ กิโลเมตร Land four Acres Highway three two three Irrigation three hundred meter. Toll Motorway five kilometer. Mae Klong River two point five kilometer. Train Station four kilometer. อุทยานแห่งชาติกาญจนบุรี National Parks กาญจนบุรี ไทรโยค เอราวัณ เขาแหลม เฉลิมรัตนโกสินทร์ ทองผาภูมิ ลำคลองงู วัดหินแท่นลำภชี วัดถ้ำเสือ คือศรีนครินทร์แดม วชิราลงกรณ์แดม บริด ริเวอร์แควเดดเรียวเว เดอะมอนบริด อีตองปิล็อกไมล์ กาญจนบุรี สิบ ไร่ขาย สี่สิบ ล้านเช่าเดือนละ เก้าหมื่น ทางหลวง สามสองสาม กิโลเมตรที่ สามสิบเจ็ด หน้ากว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตำบลวังสลาท่าม่วง กาญจนบุรี four acre sale one point two million dollar rent two thousand seven hundred dollar Highway ที ทู ที วังสลาท่าม่วง ที่ดินเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นและมั่งคั่ง Land for better life and wealth กาญจนบุรี สิบ ไร่ กาญจนบุรี four acre นี่แหละครับ ติดต่อสหกรณ์แท็กซี่ Petchkasem จำกัด Petchkasem Taxi Cooperative Limited โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สาม แปด แปด เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง สาม สี่ สาม เก้า หนึ่ง ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ เก้า เก้า แปด สอง แปด ถึง เก้า ติดตามช่องทำกินสหกรณ์ Subscribe ชอบกดไลค์ กดแชร์